Ohayo みなさんสวัสดีค่ะพบกันกับช่องฮิเมวาระหญิงนะคะแล้ววันนี้ฮิเมมากับมังงะเรื่องใหม่นะ เรื่องเซโจฟุตาริโนอิเซไกบุทาริซาบิตอนที่หนึ่งถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ โลกแห่งแสง โลกแห่งความมืด ตามคัมภีร์เป็นโลกที่พระเจ้าสร้างสรรค์มาเพื่อเล่นสนุก โลกแห่งแสงเป็นโลกที่มนุษย์ เอลฟ์ อมนุษย์ และคนแคระอาศัยอยู่ โลกแห่งความมืดเต็มไปด้วยไอพิษ เป็นโลกแห่งความมืดมน ไอพิษของโลกแห่งความมืดลอดผ่านใต้ดินออกมายังโลกแห่งแสง ก่อให้เกียรติดันเจี้ยน สร้างปีศาจร้ายออกสู่โลกภายนอก หากไอพิษจากโลกแห่งความมืดเข้มข้นมากเกินไป หายนะจะแพร่กระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งบนโลกแห่งแสง และตอนนี้ โลกแห่งแสงกำลังเผชิญหน้ากับหายนะนั้น เฮ้ย แน่ใจนะว่าไม่ได้เอาไปซ่อน ตัวตนของเธอคนนั้นน่ะ แอริส ทูตแห่งดินแดนเอลฟ์ ใจเย็นแอริส เราก็ตรวจสอบกันอยู่ทุกวัน นายก็รู้ไม่ใช่หรอ เอาไปซ่อนอะไรกันล่ะ อาเธอร์ ราชาอาณาจักรมนุษย์มิดแลนด์ ครึ่งปีแล้ว ตั้งแต่ที่หญิงศักดิ์สิทธิ์คนก่อนตาย ไอพิษจากโลกแห่งความมืดก็จะมีแต่เพิ่มขึ้น ไซนัส ทูตแห่งดินแดนอมนุษย์ แต่การจะอัญเชิญหญิงศักดิ์สิทธิ์มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ รูส ทูตดินแดนคนแคระ พวกเราเองก็ทำอะไรไม่ได้ซะด้วย ตั้งแต่ไอพิษของโลกแห่งความมืดรั่วไหล ก็มีแต่หญิงศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่ชำระได้ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้โลกแห่งแสงต้องแย่แน่ ฉันก็อยากจะอัญเชิญหญิงศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละดินแดนให้เร็วที่สุดเพื่อชำระไอพิษ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง หญิงศักดิ์สิทธิ์คนก่อนก็กลัวเรือเหาะจนขยับแข้งขยับขาไม่ได้ด้วยสิ กลัวอมนุษย์ด้วยนะ เฮ้อ ทำไมพระเจ้าถึงต้องเรียกคนจากอาณาจักรคล้ายๆกันด้วยนะ ทุกคนที่มาก็มีแต่เรียบร้อยทั้งนั้น น่า ถึงบ่นไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ เรามาคุยกันเรื่องที่สร้างสรรค์กันดีกว่า อะ หญิงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวแล้ว ฮะ ต้องรีบไปที่โบสถ์ เฮ้ย อย่านำแด่ ยังใจร้อนเหมือนเดิม ก็รอมาตั้งนานแล้วน้อ อะไรกัน บรรยากาศแตกต่างกันไปลิบลับ ไอพิษกำลังจางลงแล้ว หญิงศักดิ์สิทธิ์คนใหม่ ท่าทางจะแข็งแกร่งน่าดู คราวนี้พวกเราจะได้หญิงศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม คงจะปล่อยให้สองคนนั้นรับผิดชอบไม่ได้แล้วล่ะนะ ให้ตายสิ ต้องอายุอีกกี่ร้อยปีถึงจะสงบกันได้นะ แต่ภาพมาที่ของอีกฝั่ง ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ เอ๋ เพิ่งเคยเห็นอาโซซังเลิกงานก่อนเวลา เอ่อ วันนี้นัดดื่มกับเพื่อนนะคะ ที่พูดนั่นแฟนหรือเปล่าเอ่ย <laughs> เป็นอย่างนั้นก็ดีสิคะ อืม จะทันไหมนะ มากิจัง อยู่นี่อยู่นี่ จิฮารุ โทษที รอนานไหม ไม่เลย รีบไปกันเถอะ จิฮารุจะเอาอะไรดี ก่อนอื่นก็ อีโมชอจูโร เลือกโซจูทันทีเลยนะ ร็อกซะด้วยสิ งั้น ฉันเอาจูไมกินโจละกัน รับทราบ มากิจังเองก็สั่งเหล้าญี่ปุ่นทันทีเลยนะ จุนไมกิโจเนี่ย <laughs> กุลสตรีต้องร้องไห้แน่ๆเลย เอาเถอะน่า บางครั้งฉันก็อยากจะแข็งแกร่งบ้างนี่นา แต่ร้านนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันชอบการจัดร้านของเขา ใช่ไหม พี่ที่ทำงานแนะนำมาน่ะ อะ ขอโทษที่รอครับ งั้นเรามาคำปลายกันดีกว่า อืม ประโยคคลาสสิกที่ต้องพูดนี่เนาะ อ้าว คำป้าย เฮ้ โถว้ายจริงอยู่ว่าที่โอกาสที่คนทำนานแล้วจะได้พบกันมันน้อยใช่ไหม แต่ว่าเราก็คบกันมาห้าปีแล้วนี่เนาะ แล้วเวลาสำคัญคนทำงานก็อยากพบกันบ้าง ฉันก็พยายามทำงานอย่างหนักแล้ว มีอะไรนักหรอ ใช่ใช่ งานก็ทำทุกวันจะรู้สึกเหนื่อยล้า จะอยากกลับบ้าน ทำกับข้าวเยียวยาจิตใจแค่นี้แหละ ใช่ใช่ อะ คุณพนักงาน ขอเลมอนไฮบอลหนึ่งที่ อะ ฉันเอาด้วย ยังไงก็ตาม ฉันหรืออุตส่าห์อดทน เพราะมันเป็นธุรกิจวันหยุดก็เลยไม่ตรงกัน คุณพนักงาน ขอเพิ่มไข่ทอดด้วยนะ ใช่ใช่ ทางนี้ก็เอาแต่สะดวก เพิ่มทาโกยากิแล้วก็สลัดด้วยนะคะ ฮ่ามันก็เป็นซะอย่างเนี้ย เข้าใจ เข้าใจ ฉันเข้าใจมากี่จัง ให้ฉันเดาที่เขาพูดเอาไหม ถึงเธอจะทำด้วยตัวคนเดียวก็ทำได้ใช่ไหม ถ้าทำคนเดียวไม่ได้ก็อย่าหวังว่าจะให้ฉันช่วยอะไรเธอ ว้าว ทำไมเธอถึงรู้ล่ะ ฉันเองก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน เฮ้ย ลูกค้าตรงนั้นมาไวเกิน เออเออ ก่อนหน้านี้ ฉันก็พยายามทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ สุดท้ายก็ลงเอยทำอยู่คนเดียว แล้วฉันก็ต้องพกงานมาทำด้วย คนทำงานต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ฉันผิดไหมมากี่จัง ค่ะ ไม่ผิดค่ะ ฉันอยากอ่อนแอ นี่ต้องอดทน ต้องพยายาม และต้องทำงานให้ถูกต้องด้วย ฉันผิดไหมมากี่จัง ค่ะ ไม่ผิดค่ะ แล้วก็นะ พอโดนทำท่าอ้อนหน่อย หนูทำไม่ได้ค่ะ แล้วฉันก็โดนให้สอนงานพนักงานใหม่ด้วยอ่ะ แปลกไหมอ่ะที่ฮารุจัง อืมจริงแท้แน่นอน หมอนั่นมันอ่อนหัด โดนเด็กใหม่ปราบซะราบ ถูกต้อง ถูกต้อง อยากกลับบ้านจัง อยากให้รัฐมาเยียวยา รัฐนี่หมาที่อยู่บ้านมากี่จังสินะ นี่ไง นี่ไง <laughs> ถ้าเพิ่งเคยเห็นแล้วก็ คนอกหักถึงกับช็อกในความน่ารักของมันเลยนะ มากี่จังรักหมามากนี่เนาะ ก่อนอื่นเลยเรามาดื่มกันเถอะ จนกว่าจะอ้วกไปเลย เยี่ยม เอาเลย คุณพนักงานเอาไวน์มาขวด ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เหล้ากับข้าวอร่อยจังเลยเนาะ คราวหน้ามาใหม่นะ เหอ อะ เอ๊ะ อ้า อะไร อะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่รู้ ที่สำคัญ ที่นี่ที่ไหน ฮะ หญิงศักดิ์สิทธิ์มีสองคน คนไหนล่ะ ไปเชิญฝ่าบาทเร็วเข้า ค- คนพวกนั้นเป็นใครกัน ถ่ายหนังหรือเปล่า คนต่างชาติเหรอ พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งจังเลยนะ อยู่ที่นี่ไปก็จะมีแต่ปัญหา อ๊ะ ไม่ไหวไม่ไหว เหมือนจะเริ่มมึน ไม่เป็นไรนะ หญิงศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหน หืม หญิงศักดิ์สิทธิ์สองคน นี่ สองคนนั้นดูแปลกจัง มีคนคล้ายเอลฟ์ อีกคนก็มีหูสัตว์บนหัว ดูไม่ค่อยปกติเลยนะ นี่มันต้องอัญเชิญไปต่างโลก หา อะไรนะ ก็มีบ่อยๆนี่นา ในนิยายกับอนิเมะ พวกเรามาถึงต่างโลกเลยนะ เอ่อ เรื่องบ้าๆแบบนั้น อะเช เหอ ราด ไม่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 นั่นมันคน มีหูกับหางแค่นั้น มากี่จัง ท่าทางจะเมาว่าเกินไปแล้วนะ โอลัส เป็นเด็กดีหรือเปล่า คิดถึงจังเลย สุดยอดเลยไอริส รุ่นนี้ดูเหมือนจะไม่กลัวอมนุษย์ละ นั่นสินะ โอ้ ลัส แรงเยอะจัง ว้ายว้าย <laughs> มากี่จัง อะ อะ อันตราย ปลอดภัยไหมท่านหญิง ขขอบคุณค่ะ เออ แหวะ ท่านหญิงปล่อยออกมาแล้ว เต็มหน้าเลย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหม็นเหมือนกลิ่นเหล้า ดูเหมือนว่าหญิงศักดิ์สิทธิ์รุ่นใหม่จะมาถึงวัยที่ดื่มได้แล้ว หญิงศักดิ์สิทธิ์ดูท่าไม่ค่อยดี ยังไงก็พาไปที่ห้องก่อนเถอะ ไอริส ไซนัส พวกนายอาบน้ำเสร็จแล้วไปเจอกันที่ทำงานนะ เออ รู้สึกแย่ชะมัด น้ำค่ะ อะ ขอบคุณค่ะ รายละเอียดไว้คุยกันพรุ่งนี้ คืนนี้นอนพักเถอะค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ <laughs> หญิงคนนั้นเอามือมาจับที่หน้าผาก จริงๆด้วย ทั้งสองคนเลย เอาล่ะ หลังจากที่รอมานาน หญิงศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกอัญเชิญ เซราทางนั้นมีสัญลักษณ์บ้างไหม คือว่ามีทั้งสองคนเลยค่ะ อะไรกัน หญิงศักดิ์สิทธิ์รุ่นนี้มีสองคนเหรอเนี่ย หมายความว่ายังไง ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย คำพยากรณ์ล่าสุดมีบ้างไหม ไม่ครับ ไม่มีเป็นพิเศษ อย่างน้อยหญิงศักดิ์สิทธิ์มีสองคน พลังชำระล้างก็เป็นสองเท่า หรือไม่อาจจะมีพลังคนละครึ่งก็ได้ ก็หมายความว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร พรุ่งนี้จะรับมือยังไงดีคะ หญิงศักดิ์สิทธิ์เพิ่งมาถึงดินแดนที่ไม่รู้จัก ยังไงก็สุภาพไว้หน่อย ดูเหมือนหญิงศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองคนจะรู้จักกันมาก่อน แถมไม่กลัวอมนุษย์ด้วย อะ จริงสิ รุ่นนี้อาจจะให้ไปที่ดินแดนอมนุษย์ก็ได้นี่นา เรือเหาะก็ไม่น่าจะเป็นอะไร มีกันอยู่สองคนด้วยสิ ดินแดนเอลฟ์หนึ่งคน ดินแดนอมนุษย์หนึ่งคน ใจร้อนเกินไปแล้วไอริส ให้ตายสิ นายอายุเกินสามร้อยปีแล้วนะ ยังไม่รู้จักสงบใจเลย แต่อาเธอร์ ยังไงก็เถอะ มนุษย์ผู้หญิงในอาณาจักรมักอ่อนแอ เรียบร้อย เราจะฝืนบังคับใจเธอไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่านะ มีอะไรกรูซ ผู้หญิงที่ดื่มเหล้าจนอ้วกเนี่ยนะ เรียบร้อยหรอ ห้ามพูดนะ เพราะเดี๋ยวต้องเดินชนไปทั่วโลก ชีวิตนานอาจจะหาไม่ ให้เก็บเงียบไว้สินะ อะไรก็ได้ ฉันเบื่อที่จะอยู่แต่ในวังแล้ว มันน่าสนใจกันกว่าเยอะเลย เราจะเช็คร่างกายของพวกเธอทั้งสองคนพรุ่งนี้ คุยอะไรได้ค่อยมาคุยกัน นี่ไอริสไซนัส หญิงศักดิ์สิทธิ์เป็นยังไงบ้างหรอ เอ็ดวี่ เจ้าชายอาณาจักรมิดแลนด์ เอ็ดวี่ เอ่อ จะให้พูดยังไงดีนะ ตัวเล็กนิดเดียว มีผมสีดำน่ะนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรใช่ไหม รู้เรื่องนั้นอยู่แล้วล่ะ หมายถึงนอกจากนั้นล่ะ เออ เหม็นเหล้า เอางี้ โตเป็นผู้ใหญ่หรือยัง ดูพอๆกับฉันหรือเปล่า เจ้าชายเอ๋ย ท่านกับหญิงศักดิ์สิทธิ์จะมีทายาทไม่ได้ ราชวงศ์แต่งงานกับคนนอกจะเป็นปัญหาสำหรับเจ้าชาย อาจจะเร็วไป โถ ฉันสิบแปดแล้วนะ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่มีกฎห้ามมีทายาทเสียหน่อย ก็มีแค่หญิงศักดิ์สิทธิ์รุ่นก่อนๆเท่านั้นใช่ไหมล่ะ เขาจะมีสิทธิ์ที่จะฝันนี่เนาะ ไซนัส ดูสิ ไอพิษรอบๆนี้ทั้งหมดถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์แล้ว โอ้ สุดยอดเลยนะ พรุ่งนี้ต้องสนุกแน่ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับตอนที่หนึ่งเป็นไงกัน ชอบกันไหมเอ่ย ก็เมย์ก็ขอขอบคุณเพจวาระออนจีในการแปลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าชอบเมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ โอเค วันนี้เมย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอยาซึมิเอียเมย์มิเตนเลยค่ะ บ๊ายบาย